เออสาวลาวนี่งามเนาะ
ผมรักเขา
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเออเฮามาฮอดรีสอร์ทท่านประธานห้างแล้วเฮาต้องมาพักนี่แหละผู้ที่เดินทางมาไกลซะเหลือเกินพาน้องพลอยน้องพลอยไม่ได้เจอหน้าแม่มาโดนแล้วมื้อไหนพาไปหาแม่เนาะไปอยู่วะฮะ
เฮ้ย
อีหยัง
เดี๋ยว
โดยโอ้ <laughs> ดอยได้ยินว่าดอยโดยเนาะอันนี้เป็นสาวลาวอันนี้น้องแพน
ลาวคือกัน
คือพากันแต่งตัวงามเนาะไอ้ถ่าถ่ายคลิปนี่อยู่ประมาณสามชั่วโมง แต่งตัวกะเข้าห้องน้ำเนาะทำธุระส่วนตัวเนาะ มามาขออนุญาตพักท่านประธานกันเอ้าเอาพี่ฝ้ายก็อยู่พี่ยศด้วยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับท่านประธานสามารถพักได้กี่คนครับ
ก็ ห้องถ้าห้องเล็กก็นอนได้อยู่ประมาณ
แล้วแง่แง่กันอยู่ได้อยู่ใช่ไหมครับแง่แง่กันอยู่มัน
แง่แง่แง่กัน มีมี มีที่นอนเสริมให้
แต่มัน
มีที่นอนเสริมให้
แต่มันจะแจบหน่อยนะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันแออัดก็ นอนห้องไฟก็ได้
อ๋อ
เออใช่
แต่ผมนอนคนเดียวนะครับผมนอนคนเดียว
ฮะนอนคนเดียว
ห้องก็ไม่ค่อยล็อกหรอกยศน่ะ
อ๋อ อ๋อห้องก็ไม่ค่อยล็อกโอ้แต่พี่ฝ้ายล็อกนะ
ครับ
ไม่ล็อกแล้วไม่ล็อกอีกแล้วไม่ล็อก
ฮะ
ไม่ล็อก
อีกแล้ว
ล็อกเลยเพื่อความปลอดภัย
เออผมจะไม่ล็อกแล้ว
เผื่อมีผู้หญิงอะไรเข้ามาเงี้ยเราเป็นผู้ชายตัวคนเดียวนะ
ไม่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  ไม่เป็นไร
โอ้งามเนาะ อันนี้อ่านอนด้วยกันสามคนใช่ไหมนอนคนเดียว โอ้
คนละห้อง
โอ้พี่ไม่ค่อยมีตังค์จ่ายนะ
เอามีอยู่
เอ้ย
โอ
ท่านประธานเดี๋ยวผมจ่ายล่วงหน้าของ
้
ล็อกห้อง
เฮ้ย
ผมห้องเลย
ไหมครับได้ล็อกห้องไหม
อ่า
นี่เด้
ไฟไฟ
อ๋ออ๋อท่านประธานครับไอ้สองพันนี่พักได้กี่ห้องครับ
อุ้ยสองพันก็ได้สี่ห้องเลยแหละ
ท่านประธานอุ้ยได้หลายพี่
ได้สี่ห้องเลย
สองพันเลย
สอง
สี่ห้อง
โอ้ อันนี้
ห้องละสี่ร้อยไม่ใช่เหรอครับ
ท่านประธาน
โอ้
สี่ร้อยสองพัน
ได้สองวันแล้ว
เอ้ยได้ตั้งสองพันมาเลย
สี่สามสิบสองสี่สี่หก
งั้น
ขอบคุณมากที่พาลูกค้ามา
อุ้ยได้ห้าห้องเลยนะ
ผม
ขอบคุณที่มา
เอาให้ท่านประธานเลยห้าพันผู้สาวเอาให้อีก
โอ้ปาติโก
โอ้ ห้าพัน
อุ้ยท่านประธานเราหมานแล้ววันเนี้ย
โอ้ได้ติปอีก
นี่นี่เมื่อกี้ที่เขาออกมาเหน็บจากข้างในเลยนะ
เลย
เห็นไหม
โอ้
กินกินคุ้นๆไหมพี่
ก็หอม
คุ้นๆไหม
ฮะ
ได้อยู่เนาะ
อืมในนี้ท่านประธานดูที่ข้างในมันมีกลิ่นยังไง
ไม่ใช่กลิ่นแหยบนะ
ไม่เออไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ถ้ากลิ่นแหยบนี่ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ เมียดูกล้องตัวนั้นอยู่
โอ้มันเสี่ยงเนาะเออ
เออเสียงฉากเสียง
ถ้าประธานเนี่ยพูดโกหกเนี่ยต้องตกนรกนะครับพูดความจริงนี่ตายนะครับผม
งดออกเสียงเนาะ
โอ้อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียตั้มหำตรง
งดออก
ตั้มเดินเหมือนเกาเนาะ
นักทำ
นะครับ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
มามามาเจอกันมื้อนี้มี
มาหรือเป็นขาปกติ
meeting เดี๋ยวพี่ไฟเราวันนี้เรามี meeting อะไรกัน
ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไปไหนไปไหนไม่ชวนผมเลยนะ
ไปเที่ยวไหนครับ ฮะ โอ้ รีสอร์ทท่านประธานห้างนี่น่าอยู่นะครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับยืนนานไม่ได้
โอ้เชิญครับเชิญครับ
หนักไข่ครับ
ไข่
หนักไข่ด้วย
ไอ้นั่นหนักขำไอ้นี่หนักไข่โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยว่าผู้สาวก็เขินได้ไหมเอามานั่ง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 อีหลากำแพงอันนี้ผมเอาลูกสาวเข้ามานี่ต้องขออนุญาตจากพ่อจากแม่แล้วนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอด
ทั้งทุกฝ่ายครับเราไม่ได้ว่าเราเอาเข้ามา
ใช่เอามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย
อย่างนั้นขออนุญาตเพราะการถ่ายทำคลิปของผมนะครับอ่า
ส่วน
เดี๋ยวเชิญนั่งเล่นกับท่านประธานห้างมี ใครมาเยอะแยะอ่ะเชิญเชิญนั่งครับ
ใช่
เชิญขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ฝ้าย อืม
ไม่โอ้
ห้องผมไม่ล็อกนะไม่ได้ล็อกห้องนะ
อ๋อครับครับครับวันนี้ใช่ไหมครับ
ทุกวันเลย
แต่เมาพี่ชอบล็อกนะครับผม <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้พรุ่งนี้เช้าเราจะ
<laughs>
ถ่ายทำกันเล็กๆน้อยๆพอดีจะพาน้องพลอยไปหาแม่
ครับผม
เพราะว่า อาจจะอยู่ประมาณสักช่วงเย็นๆพอดีไปกินข้าวแลงกับแม่เขาอยู่ที่สกลนคร
ก็พอดีพอดีเลยผมจะได้ไปขอทีเดียว
ว่าจะไปไหว้แม่ยา <laughs> จะได้ยาย
อ๋อไม่แม่ยายไอ้แม่เฒ่าแม่เฒ่าเออแม่เฒ่า
โอ้ยเนาะ
คักขนาดน้อยไป้
โอ ไหวไปก่อนเลยเว้ย
ไม่เท่าเลยบ่
โอ้สาธุเออสาธุ
เท่าไหร่ผมก็สู้
ฮะ
จะกี่ล้านผมก็สู้
สโลแกนผมมีนะเอาคำนี้ไปใช้ก็ได้นะครับผม
อะไรฮะ
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
ไก่น้อยแขววอง
นี่อย่างอีกบัดที่นี่
นี่อย่างเมื่อวานนี่
ไก่น้อยแขววองตัวหนึ่ง
ไก่น้อยแค่วงตัวนึง
ไก่น้อยแขว
โอ้คาดองไก่น้อยแขวว่อง
ขอบคุณครับไปหาอยู่เสระบาน
มันมีแขว
สองพันหาอยู่กินกับยา
อ๋อ
เอ้ย
โอ้เขาให้โอกาสแล้วเนี่ย เออสาวเล่าหนึ่งงามเนาะ
ผมรักเขา
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
เต็มเลย ได้มาพบคนงาม
ไอ้
งาม
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
ฟังเล่าฟังแหละฟังเล่า
แต่ตาหวาน
ตาหวาน
ได้พบน้องคืนนั้น
อ๋อ
สุขสำราญพบในงานผ้าป่า
สุขสำราญ พร้อมในงานผ้าป่า
สามัคคี
โอเคโอเคโอเคแค่นี้ก่อนครับผมเจอกันพรุ่งนี้